โอให้หน่อย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาไปดูรถของหนูกันนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นดีพาวเล็กนะคะ ซึ่งแม่จะซื้อให้หนูเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันค่ะ คนอาจจะรู้ไหมว่าเปิดไง เนี่ย เท่มาก เอาแล้วจะขึ้นตรงนี้ยังไง
ขึ้นยังไงคะ เอาต้องเอาเบาะขึ้นก่อนสิ
เอาลืม
อือฮึ
ฝั่งนั้นก็มีนะคะบอก
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกัน
เกียร์อยู่ตรงไหนคะเกียร์
เกียร์เหรอคะ
เห็นเกียร์ไหม
เกียร์ถอยหลังหน้าได้ไหม เกียร์ถอยหลังหน้าก็จะอยู่เหมือนรถแมวตรงนี้อะค่ะ
อยู่ที่มือใช่ไหมอยู่ตรงคอนโซลใช่ไหมลูก
ใช่ เหมือนตัวเหมือนแมวค่ะเหมือนรถแมวค่ะ
อือฮึ
เนาะ แต่เราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะเป็นดีพาวใหญ่เลย เนาะ
เอาคันนี้ก่อน
โอ้จริงด้วยแต่ถ้าเวลา เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันกันค่ะ ซึ่งจะเป็นดีพาวเล็กเหมือนกันนะคะ แต่มันจะไม่พับเบาะนะคะเราไปดูที่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ชอบสีทองคันนี้ด้วยนะคะ
น้องนารินชอบสีเทาเหรอลูก
หนูชอบสีขาว
ชอบสีขาวมันมีทั้งหมดกี่สี สีเขียวสีเทาสีขาว
แล้วก็สีเขียวนะคะ
สีดำมีไหม
สีดำ สีดำ สีดำก็มีนะคะ อันนี้เป็น ขาหนูถึงเลย
ถึงไหมหนูขับเองได้ไหม
บึ้นบึ้น
ถ้าปาซื้อให้หนูขับได้ยัง
ได้ค่ะ
ได้เหรอขับไปส่งคุณแม่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง
คันนี้คันเท่าไหร่คะ
คันนี้คันเท่าไหร่ นี่ค่ะ
479,479
9,479นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป
แบตเต็มวิ่งได้อยู่310 กิโล
เดี๋ยวพามาดูข้างหลังกันนะคะเดี๋ยวว่าเราจะให้เพื่อนๆดูข้างหลัง เอาบ้าค่ะพาหน่อยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู นี่นะคะข้างหลังเดี๋ยวเราจะไปกันตรงนี้ก็จะเป็นเข็มขัดนะคะปึ๊บ อึ๊บชึบ นี่นะคะข้างหลังนี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ข้างหลังเล็กมากเลยนะคะทุกคนดู เห็นไหมข้างหลังเล็กมาก เป็นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งกัน นะคะ ซึ่งจะเป็นดีพาวใหญ่เนาะ ไปกัน อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอนะคะ
พี่ลินพี่เขาขนมมาให้เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ค่ะรับเครื่องดื่มสั่งได้
ขอบคุณค่ะ ที่นี่มี
อืม
นี่แหละ ที่นี่มีบริการด้วยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนี้กัน อันนี้เป็นขนมนะคะ ป๊าป๊าถือให้หน่อย หนูก็ตก นี่นะคะ
โอ้ยกินขนม
นี่นะคะขนม
พี่ลินข้างนอกมีสีฟ้าด้วยเหรอใช่ไหมสีฟ้าหรือสีเขียว
เหลืองเขาเรียกสีเหลือง สีเหลืองมา
คันเล็กมีเทสได้เหรอ
ข้างใน
พี่ลินพอหรือยังลูก
ยังค่ะ เดี๋ยวเราจะกินขนมให้ดูกันนะคะ นี่นะคะขนม เดี๋ยว โอ้ข้างบนแข็งอ่ะ
ลูกอยากได้คันเล็กแม่อยากได้คันใหญ่
แกะไง
คันใหญ่ต้องขายแมวก่อน
กินยัง เรากินยังไงอ่ะ
เอาคันเล็กไปก่อน
แถว
แล้วคันเล็กไปทำอะไรเนี่ยมันขี่ได้ที่ไหนเนี่ยเราไปไหนไม่ได้เลยนะ
เอาในเมืองไง
เฮ้ยแกะยาก ถอยถอยถอย
คันเล็กมีกี่สี
รีบมาวัดปิดกล้องนะ
อร่อยมาก
อะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ แนะนำถ้าอยากกินแบบหนูต้องมาที่ โชว์รูม
ชอบ
รถไฟฟ้า Deepal
ใช่ค่ะที่นี่มีนะคะ ใครรู้ขนมอันนี้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะตอนนี้มันแกะยากมากเวอร์ กระเด็น
เอามีสองราคาเหรอ
ชาร์จไม่เหมือนกัน
อร่อยเนาะ